เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ระลึกอดีตกัน มันระลึกตรงไหนคอยดูคอยดู ว้าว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  ใส่เยอะ ชอบเยอะใส่เยอะ ข้าวถ้วยเดียวพอ มาลุยกันเลยพี่น้องหิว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  ว้าเนี่ยนะปาริดายังไม่ทันได้ไปซื้อถ้วยพี่น้องโอ้ยถ้วยบ่เหมาะสม ถ้วยบ่เหมาะสม ล่นล่นล่น โอ้ย เส้นแข็งมาเลย เดี๋ยวรอสักครู่ ปาดเส้นเป็นก้อน ปาดขายหนาได้ปะ ขายหนาแท้พี่น้อง <laughs> คีบบ่ขึ้น <laughs> บ่ คำว่าระลึกอดีตคือ สมัยก่อนเด็กเป็นเด็กน้อยเนี่ย พ่อแม่ก็จะพาไปฉีดวัคซีนใช่ป่ะ ไปในอำเภออ่ะ เขาสิห่อข้าวไป ห่อไปกินกับก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นใหญ่ นี่คือภาพจำ ต้องไปฉีดวัคซีนในอำเภอ โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลาย ให้ปาริดาลาไปก่อนเด้อ พี่ๆ น้องๆ เดี๋ยวคอยดูคลิปหน้าเนาะ ว่าปาริดาจะเอาอะไรมารีวิวให้ดู <laughs> นะ ขอบคุณมากที่สนับสนุนปาริดามาตลอดนะ ขอให้มีความสุขและโชคดี กินข้าวอร่อยนอนหลับดีกันทุกท่านนะคะ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.